ใครอยู่คอนโดแต่ไม่เคยใช้ส่วนกลางบ้าง ฟิตเนสสระว่ายน้ำสวนจะสวยแค่ไหนก็ไม่เคยได้ใช้ ไม่เน้นส่วนกลางแต่เน้นห้องมารวมกันตรงนี้ ที่นี่บ้านสวนซื่อตรง จ่ายค่าส่วนกลางแค่ 15 บาทต่อตารางเมตร เอาเท่าที่จำเป็น ขอที่จอดรถคีย์การ์ดเข้าออกกล้องวงจรปิดรปภและมีนิติรับพัสดุให้ แล้วห้องเนี่ยเน้นให้เลย ห้องกว้างถึง 29 ตารางเมตร ผ่อนจ่ายต่อเดือนเริ่มต้นแค่4ใบเทา ห้องพร้อมให้เข้าอยู่ได้เลยทันที ห้องน้ำเนี่ยทำใหม่หมดเลย เปลี่ยนสุขภัณฑ์และพื้น อยากเป็นเจ้าของห้องนี้ก็แสนง่าย แค่เงินเดือนหมื่นต้นๆ มีเอกสารรับรองเงินเดือน การทำงานชัดเจน หรือใครไม่รู้จะเริ่มยังไง ก็ทักแชทเข้ามาปรึกษากับ Condostory ได้ ดูในห้องกันต่อ ห้องเนี้ยเป็นสไตล์มินิมอล โทนสีสบายตาไม่ฉูดฉาดทำให้ห้องดูไม่น่าเบื่อ พร้อมเฟอร์นิเจอร์ครบเซตให้หิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลย ติดผ้าม่านกัน UV 2 ชั้นและแอร์ Carrier ตัวใหม่ให้เรียบร้อยที่นี่ก็ไม่ต้องกังวลเรื่องการเดินทางสถานีรถไฟฟ้าลาดพร้าว
อยู่ ส
83 อยู่แค่หน้าปากซอย ไม่เน้นส่วนกลางเยอะ เอาเท่าที่จำเป็น อยากได้รายละเอียดเพิ่มเติม คอมเมนต์หรือทักแชททิ้งไว้ได้เลย